มาแล้วนะ เช้านี้อยู่กับเอมเช่นเคยค่ะ ที่นี่ เก้าสิบแปด EDS ช่วงเวลาของ EDS Begin Again นะคะสำหรับเพลงที่จบไปช่วงเวลาของ จี เอส บี Music Order นะ ช่วงเวลาพิเศษกับเพลงเพราะที่คุณขอเข้ามานั่นเอง เดี๋ยวเราจัดให้ฟังแบบพิเศษเลย นี่คืออย่าปล่อยมือฉันไปจากต๋องพันธุรัตน์หนึ่งศิลปินค่ะที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย รวมถึงตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะขอเพลงไหน inbox มาได้ทาง Facebook เก้าสิบแปด EDS คุณขอมาเดี๋ยวเอ็มจัดให้ฟังนะต้องขอบคุณค่ะ สินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารออมสิน ผ่อนสบายเพียงล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่า เก้าสิบแปด EDS ของเราแจกโบนัสฟรีทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานดีเจฟังข่าวก็เห็นว่าแจกไปเหมือนกันสำหรับ EDS One Free Day เปย์ค่าเดินทางฟรีนั่นเองนะคะ กิจกรรมของเราง่ายนิดเดียวคุณฟัง แค่บอกเราหน่อยว่าคุณเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนด้วยอะไร อย่างของเอมก็จะเป็นเลียบทางด่วนไปตลาดน้อยด้วยรถยนต์ส่วนตัวแบบนี้นะคะ มาร่วมสนุกกันแล้วก็มีรางวัลพิเศษรออยู่รวมถึงเงินรางวัลด้วย ทุกวันค่ะแจกจริงๆที่นี่ เก้าสิบแปด EDS ค่ะ อ่ะตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคะ แฟนคลับ The Toys ขอเข้ามาเยอะจริงๆ จัดให้ฟังเลย นี่คือซิงเกิลล่าสุดของเขา Wine ละดาจาก The Toys นั่นเอง เอ๊ะ ตอนแรกก็งงว่าทำไมถึงชื่อเพลงว่า Wine ละดามันแปลว่าอะไรนะคุณผู้ฟัง เข้าไปอ่านมาเขาบอกว่า Toys ก็บอกว่าเปรียบเทียบ Wine เนี่ยเหมือนผู้หญิงที่บ่มมานานเป็นปีนะคะ แต่ถูกดื่มสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นโอ้โห ลึกซึ้งมากๆเลย เป็นที่มาของชื่อเพลงนี้นะ Wine ละดา หรือว่า Wine ละสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวปีนี้จะมีอัลบั้มเต็มให้ได้ฟังกันด้วย รอติดตามผลงานของ The Toys ได้เลยนะ ส่วนตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าตามไปฟังเอมกันได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ของ เก้าสิบแปด EDS อยากฟังเพลงไหนขอมาเลย ชั่วโมงหน้าจัดให้ฟังค่ะ ตามมาอยู่กันต่อในชั่วโมงที่สองของ EDS Begin Again นะคะ ชั่วโมงนี้คุณพรวดีส่ง message เข้ามาหานะคะ บอกว่าอยากฟังเพลงนี้มากๆเลย ดี เจ เอ็ม จัดให้ฟังค่ะ นี่คือก้อนหินละเมอจากทีชัยเดชนั่นเอง และก่อนหน้านั้นมีซิงเกิลที่ปล่อยมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ของ Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ นะคะ เพลงนี้ชื่อว่าคลายนั่นเอง และส่วนตอนนี้ Nice เขาก็มีอัลบั้มเต็มกันด้วย ยังไงตามไปฟังกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iTunes หรือว่า Apple Music รวมถึงสามารถขอมาได้ที่ เก้าสิบแปด EDS อ่ะ ชั่วโมงนี้เพลงเพราะรออยู่มากๆเลยนะคะ มีหลายเพลงไม่ว่าจะเป็น Studio Tomo นะคะ รวมถึง Earth ภัทรวีด้วยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับช่วงเวลาของ EDS Selected ค่ะ วันนี้ขอเปิดเพลงอกหักสักหน่อยละกัน แต่ว่าเป็นอกหักที่เนื้อเพลงดีมากๆ และเอ็มส่วนตัวก็ชอบมากๆทั้งสองเพลงเลยนะ มีตัดใจไม่ลงของพันช์วรการนะคะ รวมถึงล้างใจของพี่ชาติสุชาติมาฝากกันอ่ะไปฟังสองเพลงนี้กันดูช่วงเวลาของ EDS Selected ค่ะ วันนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยเดี๋ยวเพลงไหนเอ็มไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะส่งต่อให้กับดีเจพี่เปิ้ลดูแลคุณฟังต่อนะอ่ะวันนี้ลาไปกับเพลงนี้ดีกว่าโอ้โหเป็นเพลงของรุ่นน้อง เอ เอฟ ด้วยนะนี่คือไม่ใช่เพราะใครจากมาริวแล้วก็เบนซ์ค่ะ ต้อนรับคุณฟังด้วยนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ อี ดี เอส Begin Again วันศุกร์แบบนี้เจอเอ็มได้นะคะหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าที่นี่เลย เก้าสิบแปด อี ดี เอส มาเช้านี้จัดให้ฟังแล้วของคู่จิ้นคู่นี้ไม่รู้ว่าจิ้นหรือจริงเหมือนกันนะเจ้านายจูเน่ค่ะกับเพลงที่ชื่อว่าแปะหัวใจน่ารักมากๆเลยในช่วงเวลาของ จี เอส บี Music Order ช่วงเวลาพิเศษกับเพลงเพราะที่คุณขอเข้ามาต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ ต้องบอกเลยนะคุณฟังว่าฟัง เก้าสิบแปด อี ดี เอส ของเราเนี่ยคุ้มจริงๆเพราะว่านอกจากเพลงเพราะแล้วนะคะเรายังมีโบนัสแจกกันทุกวันนี่เลยกิจกรรมของเรา อี ดี เอส One Free Day เปย์ค่าเดินทางฟรีจริงๆถ้าเราคำนวณดีๆนะคุณฟังเดือนหนึ่งอะเราใช้เงินไปกับค่าเดินทางหลายพันบาทมากๆมามาฟังทางนี้นะคะเราจะเปย์ให้คุณแบบฟรีๆเลยกิจกรรมของเราง่ายนิดเดียวนะคะแค่บอกหน่อยว่าคุณเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนด้วยอะไรเช่นจตุจักรไปบางนาด้วยรถไฟฟ้าแค่นี้เลยนะคะส่งเข้ามาร่วมลุ้นสนุกกันนะคะได้รางวัลพิเศษไปแน่นอนหรือว่าถ้าใครโชคดีรับเงินรางวัลที่ อี ดี เอส จะเปย์ค่าเดินทางฟรีๆให้คุณไปเลยค่ะ
อี ดี เอส One Free Day
อ่ะตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคุณฟังใครที่ฟัง เอ็ม ยู แล้วก็รถติดอยู่ที่ไหนอยากจะระบายนะคะสามารถ inbox มาบอกกันได้ผ่านทาง Facebook เก้าสิบแปด อี ดี เอส มาเรามาทิ้งท้ายชั่วโมงนี้กันสักหน่อยละกันซิงเกิลล่าสุดเลยจากวงเมอร์นะคะโตกับนาวเป็นสองหนุ่มที่เอ็มต้องบอกว่าเขาทำดนตรีเท่มากๆเนื้อเพลงนี้ก็ดีมากๆเช่นกันนะคะซิงเกิลก่อนหน้านี้ที่เรารู้จักเขากันดีก็คือนิโคตินนั่นเองวันนี้มากับเพลงใหม่ที่ชื่อว่าดอกไม้ไฟส่วนตัวชอบเพลงนี้มากๆเลยเพราะเขาเปรียบเทียบนะว่าคนคนนึงเข้ามาทำให้เรารู้สึกแค่ชั่วคราวแล้วก็หายไปราวกับดอกไม้ไฟปะลองฟังซิงเกิลนี้กันดูดอกไม้ไฟจากเมอร์ค่ะ มาต่อกันเลยชั่วโมงที่สองแล้วนะคะสำหรับ อี ดี เอส Begin Again อยู่กันต่อนะคะตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วคุณฟังใครที่ยังไม่ถึงที่ทำงานนะก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยวันนี้ถ้าทางรถจะติดเหมือนกันอ่ะเพลงที่จบไปค่ะถ้าเรียกมันว่ารักจากพี่ตู่ภพธรนะคะเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่ประกอบละครนะคะแอบรักออนไลน์นั่นเองชั่วโมงนี้อยากฟังเพลงไหนขอมาได้เลยเดี๋ยวมีรู้ยังจากพี่ต้นธนสิทธิ์นะคะรวมถึงคู่กันของ Triumph Kingdom ให้ฟังด้วยค่ะ โอ้โห ยอมรับจริงเลย พี่ทอมอิสราเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะ ที่ปล่อยเพลงมาทีไรก็โดนใจทุกครั้งเลย แล้วก็ซิงเกิลนี้ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะคะ ได้คู่จิ้นคู่ฮอตนะคะ อย่างยินกับวอมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้ด้วย น่ารักมากๆ ใครที่ยังไม่ได้ไปชมกันก็ฝากด้วยละกันผ่านทาง YouTube นะคะ เข้าไปดูกันได้อ่ะตอนนี้มาแล้วช่วงเวลาของ อี ดี เอส Selected นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มจัดให้ฟังสำหรับเพลงจากยุค เก้าสิบ นะคะ แน่นอนว่าเป็นเพลงที่หลายคนคิดถึงและบอกว่าไม่ได้ฟังนานแล้ว วันนี้มามาฟังกันสำหรับแค่บอกว่ารักเธอจากหมีภูนะคะ รวมถึงหากคิดจะรักก็รักจาก Soul After Six ค่ะ อ่ะตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณฟังที่ติดตามกันมาด้วยนะคะ บอกเลยวันนี้ inbox ของเราแน่นมากๆ เดี๋ยวทีมงานจะทยอยตอบนะคะ รวมถึงทยอยเปิดเพลงให้ละกัน วันนี้ก่อนจากกันไป เอ็มขอเปิดเพลงนี้หน่อยละกัน นี่คือซิงเกิลจากน้องบิลกิน เพลงนี้ชื่อว่าแปลไม่ออกนะคะ ปกติแล้วบิลกินร้องคนเดียว แต่เวอร์ชันที่เอ็มจะเปิดให้ฟังวันนี้เป็น live session นั่นเองนะคะ ที่บิลกินเนี่ยร้องกับอิงค์วรันธรเพราะมากๆเลย ดังนั้นใครที่ไม่เคยฟังนะคะป่ะเราฟังเพลงนี้พร้อมกันเลย นี่คือแปลไม่ออก Live Session ค่ะ